ก่อนอื่นขออนุโมทนา อุตส่าห์เดินทางมาเรียนธรรมะ ที่จริงธรรมะเป็น สัจธรรมเป็นของประจำโลก มีอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง แค่ใบไม้นะในใบไม้ใบเดียว ก็มีธรรมะแสดงอยู่ อย่างมันเป็นใบ ออกมาใหม่ๆ เป็นใบเล็กๆใบอ่อน มันก็โตขึ้นมา สุดท้ายเป็นใบแก่แล้วก็ร่วงไป แค่ในใบไม้ใบเดียวนะ ก็สอนธรรมะเราละ มันอยู่ที่เราจะเห็นหรือไม่เห็น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วธรรมะ มีอยู่ทุกหนทุกแห่งไม่ใช่ว่ามีอยู่ที่เมืองไทย ไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อ ถ้าเราเข้าใจ แก่นคำสอนของศาสนาพุทธนะเราก็จะพัฒนา ไปได้ ถ้าเราไม่เข้าใจ แก่นคำสอน เราก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ อย่าคิดว่าอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้เป็นชาวพุทธอย่างนี้เป็นชาวพุทธ หัวใจสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนานะเคยมี คนถามพระพุทธเจ้า ว่าถ้าจะสรุปคำสอนทั้งหมด ในศาสนาพุทธด้วยประโยคเดียวจะทำได้ไหม ท่านบอกคำสอนทั้งหมดนะสรุปลงในประโยคเดียว ก็ทำได้ บอกว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรา ไปยึดไปถือสิ่งใด จิตใจเราก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา อย่างเรา มีครอบครัว เราก็ทั้งรักทั้งห่วงนะทั้งหวง เวลาอย่างเวลาเรามีลูกเนี่ย ลูกเราหายไปไม่ยอมกลับบ้าน ใจเราก็มีความทุกข์ แต่ถ้ามันเป็นเด็กอื่นนะใจเราก็เฉยๆเราไม่รู้จักอะไรเงี้ย เวลา คนที่เรารักตายไปนะเราเดือดร้อนกลุ้มใจเสียใจ คนอื่นๆเราอย่างเราอ่านข่าวหรือดู มีใช่ไหมมีโทรทัศน์ไหม เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูกันแล้ว มีข่าวคนนั้นตายคนนี้ตายประเทศนั้นรบกันประเทศนี้รบกันอะไรมีคนตาย10 คน 20 คนอะไรนะ เราได้ข่าวอันนี้ใจเราเฉยๆเราไม่รู้จัก ใจเราไม่ได้รักใคร่ผูกพัน ใจเราก็ไม่มีความทุกข์ เรามีบ้านเห็นไหม เรารักบ้านเราหวงแหนบ้าน นี่บ้านของเรา พอบ้านเราเก่าบ้านเราชำรุดทรุดโทรมนะเราก็กลุ้มใจ นี่เรายึดว่าเป็นบ้านของเรา แต่อย่างเรามาอยู่โรงแรมเงี้ย ห้องนี้ น้ำไม่ไหลอะไรเงี้ย เราก็แค่ย้ายห้องไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ งั้นสิ่งใดที่เรายึดถือนะเรายึดอะไร เราจะทุกข์เพราะสิ่งนั้น